จักไหม KidBright เคยไหมครับ มีใครเคยได้ยิน KidBright ไหม แต่จริงๆมันก็คือตัว Arduino แหละครับ ก็คือ IoT ตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะต้องออกแบบและดีไซน์ด้วยตัวเองสำหรับมุมมองเรา แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อโคมไฟอัจฉริยะ มันไม่ต้องดีไซน์เอง ไม่ต้องออกแบบเองนะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะครับ หน้าตาเดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอนี้ก่อนนะ
KidBright คือบอร์ดสมองกลฝังตัว พูดง่ายๆก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ที่มีไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถรับข้อมูล ประมวลผล และสั่งงานเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้ ก่อนอื่นก็ต้องเชื่อมต่อแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้อุปกรณ์แต่ละส่วนทำงานได้ KidBright มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าความสว่างและอุณหภูมิได้ อย่างเซ็นเซอร์แสง ถ้ามีแสงสว่างเพิ่มขึ้น ค่าระดับความสว่างก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ยิ่งร้อนขึ้น ค่าอุณหภูมิก็สูงขึ้น ค่าที่วัดได้จากเซ็นเซอร์เหล่านี้ก็จะถูกแปลงเป็นค่าดิจิทัลที่คอมพิวเตอร์อ่านออก เท่านี้ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะได้รู้ว่าตอนนี้สว่างแค่ไหน อุณหภูมิมากหรือน้อยเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีช่องให้เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ภายนอก สามารถเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ภายนอกได้ 4 ช่อง คือ IN 1 ถึง IN 4 และบอร์ดสามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับเซ็นเซอร์ได้ด้วย ซึ่งสามารถต่อเชื่อมกับเซ็นเซอร์ได้หลากหลาย เช่น เซ็นเซอร์วัดค่าความชื้น เซ็นเซอร์วัดค่าความสั่นสะเทือน เซ็นเซอร์วัดค่าความหนาแน่นของฝุ่น วัดค่าอะไรก็ได้ นอกจากอ่านค่าเซ็นเซอร์แล้วก็ยังมีปุ่มกด นี่ก็ต้องใช้ไฟฟ้า ตอนไม่กดปุ่มไฟฟ้าก็ไม่ผ่าน พอกดไฟฟ้าก็ผ่าน เมื่อรับข้อมูลก็จะประมวลผลก่อนสั่งงาน ซึ่งตรงนี้แหละจะขึ้นอยู่กับชุดคำสั่งที่เราสร้างไว้ให้ KidBright ว่าจะสั่งให้อะไรทำอะไร ว่าแต่มีอะไรให้สั่งได้บ้าง สั่งจอแสดงผล LED ขนาด 8x16 จุด สั่ง buzzer ให้ส่งเสียงเป็นโน้ตต่างๆ ส่งกระแสไฟฟ้า 5 โวลต์ให้ช่อง USB ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงาน และส่งสัญญาณดิจิทัลทางช่อง Output ไปสั่งบอร์ดอื่นให้ทำงานต่อได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะประยุกต์ให้ทำอะไรก็ได้มากมาย แต่จะสั่ง KidBright ได้ต้องสร้างชุดคำสั่งด้วยการเขียนโค้ดผ่าน KidBright IDE ซึ่งสามารถดาวน์โหลด KidBright IDE ได้ที่เว็บไซต์ kid-bright.org และนำมาติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ KidBright IDE ใช้การสร้างชุดคำสั่งแบบ Block Based Programming อยากให้ส่วนไหนของบอร์ด KidBright ทำงาน ก็เอาบล็อกส่วนนั้นมา แล้วก็กำหนดเงื่อนไขการทำงาน เสร็จแล้วเอาสายเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับบอร์ด แล้วกดปุ่มสร้างโปรแกรม KidBright IDE จะแปลงบล็อกเป็นรหัสที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ ให้ชุดคำสั่งส่งเข้าไปในบอร์ด เท่านี้เราได้ชื่อว่าเขียนโค้ดได้แล้ว สนุกคิด สนุกโค้ดกับ KidBright
โอเคครับ หลังจากที่เราดูไปแล้ว พอเข้าใจนะครับว่ามันสามารถเขียนใส่บอร์ดนะครับ เขียนโปรแกรมสั่งตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยได้แล้วนะครับ ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย มันมีโคมไฟอัจฉริยะปั๊มน้ำอัจฉริยะนะครับ เซ็นเซอร์ไฟทุกอย่างนะครับ ก็คือเอาตัวบอร์ดตัวนี้แหละครับ มันชื่อว่า Arduino ใครเคยใช้บ้างครับ ที่บ้านใครใช้บ้าง มีไหมที่บ้านใครใช้ไฟแบบเดินผ่านแล้วเปิดติดอะครับ เราก็มีตัว Arduino แหละอยู่ข้างในนะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ โดยที่ซื้อบอร์ดไอ้ตัวนี้มาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อทำการติดตั้งหรือว่าทำเซ็นเซอร์พวกนี้ครับ ให้มันทำงานเนี่ย เราต้องมีคำสั่งหลังบ้าน เพราะเราไปลองเขียนตัวภาษา C# ทุกอย่างมาหมดแล้ว เรารู้แล้วว่าคำนวณเป็นโค้ดมันสำคัญมากๆ แต่มาพอมาขยับควบคุมเครื่องหรือว่า IoT เนี่ยครับ หรือเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยครับ แม้กระทั่งแอร์เนาะสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ แต่พอมาพูดถึงเซ็นเซอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเซ็นเซอร์จับเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์เสียงนะครับ ควันนะครับ ความหนาแน่นของควันนะของอากาศนะครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์พวกนี้ครับ มันมีที่ขายนะครับ มันมีให้ขาย ราคาก็แล้วแต่ที่ว่าเราจะต้องการเซ็นเซอร์อะไร บางคนต้องการแบบว่าอยากให้ประตูเปิด จากลายนิ้วมืออย่างเงี้ย มีสแกนลายนิ้วมือได้ด้วย บางคนอยากให้ประตูบ้านเปิดเพราะม่านตาเราก็ได้ครับ จริงๆก็ทำได้ เพราะว่าติดตัวเซ็นเซอร์ แต่ราคาตัวเซ็นเซอร์แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ที่เราใช้เนี่ย มันมีเซ็นเซอร์อะไรบ้างที่เขาต้องการนะครับ อาจจะเป็นผมให้ดูนี่นะ นี่นะครับ เซ็นเซอร์ครับวัดระยะทาง เซ็นเซอร์สภาพอากาศนะครับ โมดูลสื่อสารไร้สายนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆมันจะมีที่ขายอยู่มันชื่อว่า Snoop นะครับก็คือเป็นตัวเหมือน Ballard Starter นี่แหละ ก็คือเปิดปิดไฟ บางคนถามว่า ทำไมถึงพูดคำว่า อะไรเลเซอร์ปิดไฟสังเกตไหมครับเวลาการสั่งมันใช้ระบบการสั่งงานแบบเสียง ลงคำว่าสคีนี้ครับเป็นคีย์นะครับเป็นเสียงนี้นะครับ เปิดไฟ แสงหรี่มันจะมีทุกอย่างใช้เซ็นเซอร์หมดแล้ว ดังนั้นครับ มันจะถูก add ไว้เรียบร้อยอยู่แล้วดังนั้นวันนี้เราจะมาเขียนตัวการ add ว่าเราจะ add ด้วยอะไรบ้างนะครับและด้วยเอาเริ่มต้นก่อนแล้วกันเอาแบบง่ายๆก่อน เอาให้ไฟมันแสดงก่อน นะครับไฟมันแสดงนะ ขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวผมมาแชร์หน้านี้ก่อนนะ นะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับผมส่งให้นะ นี่นะครับ เราจะใช้ในกรณีที่เป็นเว็บนี้นะครับเราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีตัว Arduino เราไม่ได้ซื้อ และเราก็ เพื่อการศึกษาเนาะจริงๆแล้วเราต้องซื้อมาเพื่อเรียนรู้นะครับแต่มันมีตัว Simulator คือในตัว KidBright ที่สามารถเขียน แล้วก็ออกแบบคำสั่งเหมือนกันทุกประการ ให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ นะครับ นี่เว็บนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเขียนกันนะครับ อย่างแรกก่อนเลยเปิดมาครับมันจะเป็นหน้าจอแบบนี้ ด้านซ้ายมือเนี่ยครับก็คือเครื่องมือที่เอามาใช้ในการเขียน นะครับเอามาใช้ในการเขียน ไปดูพื้นฐานก่อนเริ่มจากอันแรกเลยครับ มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับถ้าเกิดใครต้องการเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แบบ อ่านภาษาอังกฤษก็ได้หรือบางคนบอกว่าถนัดภาษาไทยมากกว่า กลับมาสู่ไทยแต่ข้อจำกัดคือถ้าคุณเขียนโค้ดไปแล้วคุณอยากจะมาเปลี่ยนภาษาอังกฤษโค้ดที่คุณเขียนหายไปนะครับ หายนะ ทีนี้ครับไปดูภาษาไทย พื้นฐานก่อนเลย ตัวนี้ก็คือจอ LED ครับ จอ LED 16x8 คือการแสดงผลอยากให้มันแสดงเป็นอะไรนะครับ สมมุติว่า เป็นตัวเป็นรูปหัวใจแล้วกัน นะครับ เหมือนไหมเนี่ย เอาละไม่ใช่แล้วได้อยู่นะครับ การแสดงตัวนี้ครับก็คือการแสดงจอ LED นะครับ ไอตัว LED เนี่ยมันสามารถที่จะ ขึ้นลงได้นะครับซ้ายขวาได้นะ โดยที่เราต้องการจะปรับมันนะครับ ไปก็ได้นะใส่ข้อความอะไรก็ได้ครับ ไปดูพื้นฐานอีกตัวครับ เราสามารถล้างจอ LED ได้ เมื่อมันแสดงแล้ว ดูนะครับ ผมจะไปดูว่ามันแสดงเนี้ยจริงหรือเปล่า ยังไม่ได้ทำใส่เครื่องมืออะไรเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรนะโชว์อย่างเดียว มันจะมีลูกศรสีม่วงอยู่อันนึงครับ กดเข้าไปครับ รอเวลาสักครู่ครับ นี่นะ กด play เห็นไหมอะไรแวบๆเห็นไหมครับ เห็นไหม ผมใส่ล้างไว้ครับผมเอาล้างออก เดี๋ยวรูปหัวใจมันจะค้างอยู่ โอเคไหม ตัวนี้คือจอแสดงผล โดยให้ฮาร์ดแวร์แสดงไฟ ค้างไว้ บางคนอาจารย์แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรแสดงแล้วผมเอาใหม่ผมแสดงไว้ แล้วหน่วงเวลาไว้สัก5นะครึ่งวินาทีนะครับ แล้วหาย แล้วค่อยล้าง เราไปดูครับ ไปแล้วใช่ไหม เห็นไหมครับ ไปที่โค้ดอีกครั้งหนึ่งนะ ผมบอกผมอยากให้มันแสดงกระพริบกระพริบ มันชื่อว่าวนรอบครับ เห็นไหมครับวนรอบหมายความว่าลูปนั่นแหละ คือแสดงซ้ำอ่ะ แล้วก็ล้าง กดครับ ทำไมค้าง กลับไปดูครับ ทำไมค้างครับ เอาหน่วงเวลาออก ค้างครับ เพราะจอแสดงวน ลูปครับมันจะถูกแสดงค้างทิ้งไว้นะครับ มันเหมือนกับวนไม่จำกัดเขาเลยเปลี่ยนวิธีครับว่าไอ้ไฟตัวเนี้ยไม่เอาละ มันมีอีกตัวนึงครับ ชื่อว่า LED นะครับแบบเลื่อน นะครับ แบบเลื่อนอันนี้ก่อนก็ได้ครับ เลื่อนอะไรบ้างครับ ผมใส่คำว่า hello world ไปเป็นคำศัพท์ยอดฮิตในการเขียนโปรแกรมนะครับ ไปดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาตัวที่เป็น คำศัพท์นะครับ นะครับ Hello World จบ เห็นไหมครับ จบแล้วนะ มันไม่วน อยากให้มัน วนเรื่อยๆนะครับ อยากให้วนเรื่อยๆนะ เห็นไหมทำไมมันไม่มา กลับไปดูครับ มันชื่อว่าค่าหน่วงครับ มันคือว่าค่าหน่วงครับ เพื่อให้มันวน แล้วแสดง เพราะ Hello World มีตัวอักษรเยอะมาก ถ้าคุณหน่วงแค่แป๊บเดียวมันหมดแล้ว เราเปลี่ยนใหม่ครับ เราให้หน่วงประมาณสัก8อ่ะ8วินาทีนะ ลองดูนะ ลองดู เช็คก่อน แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ Hello ดูนะครับ Hello World Hello จะช้าหน่อยนะ กว่าจะมาอีกนะ ผมว่า7สัก7กำลังดีนะ ข้อความประมาณนี้นะครับ 7 ให้ Hello World อยู่กับเรา7นะครับ7วินาทีนะครับ ลองเช็คครับ มันจะมาเร็วกว่าเดิมหน่อยนึง Hello นะครับ เห็นไหม เพราะต้องดูตัวอักษรด้วยนะครับ บางคนบอกอาจารย์ใส่ข้อความได้ขนาดไหนยาวขนาดไหนนะครับ มันมาเรื่อยๆนะครับ มันมาเรื่อยๆนะ อันนี้แค่ป้ายแสดงไฟนะครับ ป้ายแสดงไฟ ให้ไฟทำงานแบบนี้ ออกครับ ยังอยู่กันไหมยังอยู่กันไหม ฮัลโหล
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ
อยู่ครับ
โอเค เหงามากเลยเงียบเงียบโอเค ทีนี้ครับ พอเราได้แบบนี้มาเสร็จปุ๊บ เราไปดูที่พื้นฐานมีอะไรอีก ใส่หมดแล้ว อันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย อันเนี้ย นะครับ มีค่าเท่ากัน เลื่อนเมื่อพร้อมนะครับ เอานี้ทิ้งก่อนนะ เอานี้ทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต่างกันยังไง มันใช้คนละกรณี เช่น ถ้ามีคำสั่ง เห็นไหม ทำไมมันไม่มา ไอตัวเดิมเมื่อกี้มันลูป มันนานหน่อยนึง สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ มันนานกว่ากัน นะครับ เอานี้ออก ลองดู นะครับ เอาหน่วงเวลาออก เข้าใจยังครับ เลื่อนเมื่อพร้อมจะ มาเหมือนกับเราตั้ง delay เลื่อนเมื่อพร้อมมันจะจบข้อความปุ๊บแล้วมันจะมา แต่ถ้าบอกเลื่อนอย่างเดียว เลื่อนตัวเนี้ยเนี่ยครับ เลื่อนตัวเนี้ยเลื่อนอักษรเนี่ย คุณต้องใส่หน่วงเวลา เพราะมันไม่รู้หรอกครับมันพร้อมหรือยังไง นึกภาพออกไหม มันใช้ต่างกัน นะครับหน่วงเวลาต้องอยู่ไปตามต้องไปตามแบบเลื่อนนะครับหน่วง คือเราต้องการ fix ไงครับว่าข้อความนี้ให้ห่างกันเท่าไหร่ ไอ้ป้ายวิวบอร์ดป้ายไฟมันไม่ใช่แค่ 16x8 นะครับ ทำไมนะป้ายไฟอะครับเป็นแสนนะ 3,000 คูณ 5,000 จุดอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะถูกเซตมาให้ว่าข้อความจะเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ เอาอันนี้ เอาเลื่อนเมื่อพร้อมนี่แหละนะครับเอาเลื่อนเมื่อพร้อมนี่แหละ ให้นะครับทำอันนี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับให้พิมพ์ตรงนี้เป็นชื่อตัวเอง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งแล้วมีงานมีคะแนนด้วยนะครับ เอาวันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมีอีกหลาย part มากๆเลยเห็นไหมครับ เอาแบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะเพราะว่าไม่ต้องใส่ delay ไม่ต้องใส่หน่วงเวลาครับ อ่ะ โอเคไหมครับมีใครไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจไหม ฮัลโหล
เข้าใจครับ
อาจารย์เลื่อนเมื่อพร้อมกับวนรอบเหรอคะ
โอเค เลื่อนเมื่อพร้อมไม่ต้องใช้ delay ว่าวนรอบต้องใช้วนรอบคือครอบหมดเลย โอเคไหม วนรอบคือครอบหมดเลยเดี๋ยวเปิดโค้ด
แค่สองตัวใช่ไหมคะ
อันนี้สองตัวก่อนยังมีอีกใจเย็นเอานี้ก่อน นี่อันนี้เดี๋ยวค้างไว้ นี่เอาแค่นี้ก่อนใส่ชื่อตัวเองมา ใส่ชื่อตัวเองมา ผมรอให้ไปทำเดี๋ยวลืมเดี๋ยวมันจะมีอันต่อไปอีก ให้ทำก่อน ใครที่ไม่สะดวกทำบอกอาจารย์อาจารย์หนูไม่สะดวกทำเนาะเพราะเดี๋ยวหนูไม่ได้อยู่หน้างานอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ต้องส่งนะ วิธีการส่งคือ ผมจะสร้างโน้ตอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะครับเฉพาะ อันนี้นะ คิดไบต์ครับเดี๋ยวผมเฉพาะ เอาเป็นป้ายไฟแล้วกันผมทำโน้ตไว้ป้ายไฟ แคปโค้ดอย่างเดียว ไม่ต้องแคปตัวอักษร ผมใช้คำว่าป้ายไฟนะแคปเฉพาะโค้ดนะครับแล้วก็โพสต์มาพร้อมชื่อตัวเองนะครับ นี่นะ ป้ายไฟ แคปแล้วลงคอมเมนต์ได้เลย ผมให้เวลาทำ กี่นาทีดีอันนี้ คิดว่ากี่นาทีดี
5 นาทีครับ
โอเคขอบคุณมากครับ5 นาที
อาจารย์ตรงมิสเตอร์ปาล์มอาจารย์เอา button มาจากตรงไหนคะ
มันอยู่ที่พื้นฐานเหมือนกันครับ Hello World ที่เป็นชื่อว่า Hello World อะครับ5 นาทีก็เสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียว ใครเสร็จแล้วลงโน้ตเลย
อาจารย์ครับ
ครับ
ตอนแคปนี่ใช้ตรงที่ว่า เอาไปทดสอบหรือเปล่าครับ
ไม่เอาแคปหน้าโค้ดดีกว่า แคปหน้าโค้ดดีกว่า ผมเห็นชื่อไง แต่แคปตรงทดสอบอะแคปตรงป้ายไฟไอ้ตรงนั้นน่ะ มันมองไม่รู้เดี๋ยวมันวิ่งไปอย่างเงี้ยไง
อาจารย์ขอถามอีกรอบครับ
ครับผม
ให้เขียนชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเล่นเราเลย ชื่อเล่นเรา
แล้วก็เอาไปใส่คอมเมนต์ได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องพิมพ์อะไรต่อใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ต้อง
ใส่แต่รูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พิมพ์ชื่อตัวเองด้วยนะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองนะหมายว่าในตัวคอมเมนต์น่ะ พอดีชื่อไลน์แต่ละคน มันมีความหลากหลายมากๆครับครับ
ครับผม